พิซซ่า เป็นจานเริ่มต้นที่ดี เธอได้แค่ชิ้นเดียวของฉันนำมาเป็นภูเขาเลย อย่าเพิ่งโม้เลยแซก ดูนี่ก่อนสิ อืม ยังไงก็ได้ ฉันหิวแล้ว แซกขอมีดหน่อย นั่นมันของฉัน ก็ได้ เดี๋ยวฉันหาทางเอง พิซซ่าโรล เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไหม มันอร่อยสุดๆเลิศฉันกินแล้ว ตาฉันแล้ว แต่ต้องใช้มีดช่วยด้วย ไม่ช่วยสักนิด ดีนะที่ฉันเอาเลื่อยมาด้วย เธอทำให้ฉันกลัว ใจเย็นๆ เริ่มตัดพิซซ่ากันเลย โอ้ อาหารอิตาเลียน ฉันมาแล้ว ดูก่อนนี่สิ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้มีด ฉันกินแบบนี้ได้เลย
What?
อร่อยสุดๆ พวกเธอพูดถูก จานนี้ช่างยอดเยี่ยม ด้วยพุงแบบนี้เธอคงเดินผ่านประตูไม่ได้แล้ว คุกกี้ชิ้นเดียว มันไม่พอหรอก ของฉันดีกว่าเพื่อนเลย เธอพูดถูก แค่กินมัน อร่อยเหมือนที่ฉันคิดเลย ฉันรักโอริโอ งั้นเธอก็ต้องชอบโอริโอหลากชั้นหลายสีของฉันสิ เว้นแต่ฉันควรจะกินมันกับนมนะ มันควรจะหวานมาก ต้องล้างปากกันสักหน่อย
Yeah.
รสชาติที่ลงตัว ถึงเวลามาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในกล่องเล็กๆนี้
Huh?
Hmm.
ดูเหมือนว่าข้างในจะว่างเปล่า
Aha!
มาดูกัน ว้าว
Wow!
ว้าว เป็นคุกกี้ที่ใหญ่มาก
What?
เอาเข้าไปในกล่องได้ยังไงกัน ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
Hmm.
ฉันจะกินมันให้หมดภายในคำเดียว ฉันรักมัน อร่อย ฉันไม่เข้าใจ ทำไมพวกเธอได้หมากฝรั่งแต่ฉันไม่ได้ แต่ของฉันมันก็ไม่ได้เยอะนะ ฉันเดาว่าครั้งนี้ฉันโชคดี พูดอีกก็ถูกอีก ก็ได้ ฉันจะกินแค่ชิ้นเดียว ฉันคงต้องใช้เวลาในการเคี้ยว โอ้มันดีมากๆเลย ฉันอยากได้อีก ถึงเวลาเป่าแล้ว มันออกมาดูดีนะ มันลอยไปแล้ว แล้วฉันต้องทำยังไง บางทีหมากฝรั่งอาจซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เย้ นี่ไง ในที่สุด โชคดีสุดๆ เยี่ยม ฉันจะลองกินมันเดี๋ยวนี้ ว้าว เร็วจัง เตรียมตัวเจอกับลูกโป่งอันใหญ่ น่าจะถึงเวลาที่ต้องหยุดแล้ว ฉันดีใจที่จะช่วยหยุดนะ เยี่ยม ตัวฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่ง
Huh?
ทุกคนได้ฮอทดอก แปลกนั่นมันมัสตาร์ดเหรอ มาดูก่อน ฉันพร้อมที่จะเริ่มก่อน อวยพรฉันด้วย อร่อย
Hmm.
แห้งนิดหน่อยแต่ก็ดื่มน้ำลงไปก็โอเค ตาเธอแล้ว ก็ได้ ฉันขอใส่ซอสก่อนนะ มันคงไม่เผ็ดมาก ฉันจะใส่เพิ่มอีก คิดว่าคงไม่ใส่เยอะเกินไปนะ โอ้ไม่ ฉันทำผิดพลาดยังไงรู้ ดีขึ้นเยอะเลย ตาเธอแล้วแซค
Uh-huh.
ขอสารภาพเธอทำให้ฉันกลัว แต่หันหลังกลับไม่ได้แล้ว ต้องใส่ซอสเยอะๆ เท่าที่ทำได้ แต่ให้แน่ใจว่าฉันจะไม่เผ็ด ช่วยด้วย รอแป๊บ ฉันมีถังดับเพลิง เอมม่าขอบคุณมาก เธอช่วยชีวิตฉัน ฉันอยู่ตรงนี้เสมอเพื่อเธอ ดูเหมือนจะเป็นเยลลี่ลูกตา ก็ใช่ยังไงล่ะ ดูสิว่ามันมีเยอะมาก ฉันดูเป็นยังไงกับลูกตาสีแดง ลงตัว แล้วฉันเป็นโจรสลัดล่ะ
Huh?
ฉันคิดว่ามันควรจะออกมาดูเป็นอะไรแบบนี้ ฉันคือเอมม่าหรือโจรสลัดตาแดง และสนุกเสร็จแล้วก็ถึงเวลากิน นี่ไงล่ะ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ฉันไม่ต้องใช้มันแล้ว ถึงเวลาที่ฉันจะเติมพลังบ้าง เธอฉลาดมากแซค เอ่อใช่ ฉันคือราชาแห่งความแม่นยำและรวดเร็ว สุดท้ายโชว์พิเศษ มันได้ผล ฉันรับลูกตาสองอันในครั้งเดียว ฉันคิดว่าฉันทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ฉันมีความคิดดีๆนะ ฉันยินดีจะช่วย อ้าปากกว้างๆสิ แล้วรับลูกตาไป แซค เธอโยนพลาด ความแม่นยำของเธอหายไปไหนแล้ว ฉันไม่อยากขัดจังหวะ แต่ดูมันมีอะไรแปลกๆนะ แพนเค้กเล็กๆน่ารัก และมีขอบกรอบๆ ฉันหวังว่าจะได้ลองกินมัน ไม่ต้องห่วงเอมม่า เธอนั่งดูพวกเรากินได้ เริ่มกันเลย วิปครีมและแพนเค้กลงตัวสุดๆ มันก็ใช่ แต่ฉันมีอะไรที่ดีกว่านั้น ช็อกโกแลตไซรัป
Okay.
ความคิดดีนี่ เดี๋ยวฉันช่วยโรยบนแพนเค้กของเธอ ฉันคิดถูก นี่แหละคือที่สุด บางทีเธออาจจะอยากเพิ่มซอส ซอสพริก เป็นไงล่ะ แพนเค้กชิ้นสุดท้ายของฉันอยู่ที่ไหน ฉันพร้อมจะกินแล้ว มันเผ็ดมาก เผ็ดจนจะพ่นไฟได้แล้ว มันเกิดขึ้นได้ยังไง โชคดีสุดๆ ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆเลย แซคขอวิปครีมหน่อย จัดการเลยเพื่อนสาว แน่นอน แซคขอเพิ่มครีมอีก รู้ไหมดูเหมือนว่าเธอกำลังใช้ฉันนะ ถึงเวลาให้บทเรียนแล้ว สงสัยจังว่าเธอจะชอบครีมโกนหนวดไหม ขอบคุณนะ เธอนี่สุภาพบุรุษจริงๆ เอ้วน่าขยะแขยง อะไร เธอไม่ชอบเหรอ ทิกแท็ก ก็ไม่แย่นะ เห็นด้วย และทิกแท็กกล่องใหญ่ก็ยิ่งเลิศ มาลองกินพวกมันกัน ฉันหมายถึงหนึ่งอันที่ฉันมี มันอร่อย แต่มันก็น้อยเกินไป ยังดีที่วันนี้ฉันไม่ได้ดวงแย่ ฉันมีรสชาติหลากหลายด้วย ฉันจะกินมันทั้งหมดในครั้งเดียว เป็นความคิดที่ดี ฉันจะไม่เสียเวลาทำอะไรแบบนี้ ขยับหน่อย ฉันต้องการที่เยอะพอสมควร มีหลายสีเลย สวยจัง เทออกมาอีกเจส เร็วเข้า ถึงเวลาเลยแล้ว ดูสิว่าฉันมีอะไร อันสุดท้าย เรียบร้อย ว้าว เธอเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย เจ๋งจัง และตอนนี้ฉันก็มีลมหายใจหอมสดชื่น โอ้ว้าว พิซซ่า สงสัยจังมันคือไส้อะไร มาดูกัน มันมีกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลย เยี่ยมเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร ฉันได้พิซซ่าจากหมากฝรั่งนะ เหมือนที่ฉันคิดไว้เลย ฉันมั่นใจว่ารสชาติดีกว่าช็อกโกแลตแน่นอน อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมหวานด้วย อืม หอมหวานจังเลย ฉันรักการเคี้ยวหมากฝรั่งที่สุดเลยอะไม่อะไรดีกว่านี้แล้ว รสชาตินี้ทำให้ฉันคลั่งไปเลย ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ เธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับของอร่อยหรอกเจส เป็นไปไม่ได้ที่จะกินพิซซ่านี้ ฉันพร้อมจะเคี้ยวไปตลอดชีวิตเลย อืม อร่อยจังเลย เป็นหมากฝรั่งที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยเคี้ยวมาก่อนเลย โอ้ฉันลืมการเป่าลูกโป่งไปเลย ดูสิฉันทำอะไรอะ
Wow!
เยี่ยมไปเลย มันสนุกมาก ฉันบอกเธอแล้วฉันรู้เยอะเกี่ยวกับอาหารนะ แล้วก็นะ หากม้วนพิซซ่าเป็นหลอดเหมือนกันสามารถเอาใส่ปากได้พอดีเลย จดไว้เลย โอ้ยังเหลืออีกนิดหน่อยฉันจะสนุกเป็นช่วงสุดท้ายนะ ฉันได้จำพิซซ่านี้ไปตลอดชีวิต โอ้ใช่ ฉันไม่มีทางลืมมันเลย ฉันคิดว่ามันหมดแล้วสินะ ให้ตายทำไมหมดแล้วจัง ช่วงเวลาที่ดีมักจบเร็วเสมองั้นแหละ ถึงเวลาที่ฉันได้ดื่มด่ำกับมื้อแสนอร่อยแล้วล่ะ แล้วมั่นใจว่าช็อกโกแลตต้องเลิศกว่าพิซซ่าแน่นอน ฉันชอบมัน ฉันก็อยากลองบ้าง ฉันคิดว่าถ้าฉันหยิบออกมาชิ้นหนึ่งเจสคงไม่สังเกตหรอกนะ โอ้อร่อยจังเลย ฉันแน่ใจว่ามันดีพอๆกับพิซซ่าหมากฝรั่งเลย เอ๊ะ แล้วอาหารของฉันหายไปไหนล่ะ โมนิก้าเอาพิซซ่าของฉันขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ โอ้ฉันก็แค่อยากลองสักคำนะ ฉันเอาหมากฝรั่งที่เหลือให้เธอเลยก็ได้นะ อ๋อไม่ละ ฉันไม่ถูกใจการแลกเปลี่ยนนี้เท่าไหร่อะเธอเคี้ยวหมากฝรั่งนี้ไปแล้วนี่ ฉันไม่คิดว่าเธอจะเรื่องเยอะขนาดนี้ คิดดูสักหน่อยสิ หยุดกวนฉันได้แล้ว ฉันต้องการพิซซ่าอีกหลายชิ้นนะ ก็ถ้าเธอแบ่งฉันฉันจะช่วยกันกินแล้วมากขึ้นได้ ช่างเถอะฉันมีแผนอื่นอยู่แล้ว ฉันต้องได้กินเดี๋ยวเธอก็ได้เห็น โอ้แน่นอนเจสไม่พอกับเรื่องเซอร์ไพรส์แบบนี้แน่ๆ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมฉันถึงลอยขึ้นไป ขอให้เป็นที่สนุกนะเจส ฉันกลัวความสูงอะพาฉันกลับไปโลกทีเธอ ฉันต้องรีบกินพิซซ่าก่อนที่ลูกโป่งจะแตกละ โอ้ อร่อยมาก รู้อะไรไหมฉันชอบช็อกโกแลตพอๆกับหมากฝรั่งเลย นุ่มจนแทบละลายในปากเลย เยี่ยมเลยตอนนี้ฉันอยู่ในอวกาศแล้ว อะไรอีกแม่จ๋าเอเลี่ยนช่วยด้วยมันทำลูกโป่งแตกฉันกำลังตกลงไปแล้ว ช่วยด้วย พิซซ่ามันอร่อยมากเลยฉันกินจนอิ่มจะพุงจะแตกแล้ว โอ้ว้าวดูเหมือนว่าเจสกลับมาแล้วล่ะ เธอพูดถูกแล้วโมนิก้าฉันเอง แล้วพิซซ่าของฉันหายไปไหนล่ะ เธอกินหมดเลยเหรอ แน่นอนไหม คุกกี้รสช็อกโกแลตอันยักษ์ โชคดีจริงๆหมากฝรั่งอันใหญ่งั้นเหรอสุดยอดฉันอยากยืดขากรรไกรมานานแล้ว ตามปกติฉันต้องเริ่มก่อนสินะ พระเจ้าฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะโชคดีขนาดนี้ คุกกี้ชิ้นนี้มันสวยมากฉันไม่อยากทำลายมันเลย แต่ยังไงความหิวก็ชนะทุกสิ่งละ โอ้อร่อยจังเลยแถมข้างในยังมีไส้นมด้วย นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลยดีจังที่มาทำ challenge นี้ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่มีวันได้ลองอะไรแบบนี้แน่นอน เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้ว ฉันกินเยอะขนาดไหนเนี่ย ตอนนี้เธอดูเหมือนฮิปโปเลยโมนิก้า อะไรเหรอ เธอควรพักนะให้ทุกอย่างย่อยก่อนในระหว่างนั้นฉันจะกินหมากฝรั่งของฉัน ฉันเข้าใจแล้วเธอกำลังหาว่าฉันอ้วนสินะอย่าร้องไห้สิฉันรู้วิธีทำให้เธอกลับมารูปร่างดีนะเธอก็แค่ต้องออกกำลังกายบ้างไงล่ะ มันหนักมากจนฉันแทบยกไม่ขึ้นเลยรับเร็วเข้าโมนิก้า รับไปสิ เธอแน่ใจเหรอว่าสิ่งนี้ช่วยได้อะที่จริงฉันไม่ชินกับการยกของหนักหรอกนะ บาร์เบลมันหนักเกินไป ดูเหมือนว่าเธอไม่พร้อมออกกำลังกายจริงๆด้วย ฉันยกมันได้แล้วดูสิ ฉันคิดว่าฉันทำได้ แบบนี้แหละตอนนี้บาร์เบลมันเบาเกินไปสำหรับฉันแล้วเธอชอบหุ่นของฉันมะ เธอเก่งมากเลยเธอสามารถภูมิใจได้แล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันกินแล้ว นี่เป็นแบบทดสอบที่ฉันทำได้แน่นอน โอ้หมากฝรั่งอร่อยจังเลย สุดยอด มันกินได้ไม่ยากเลยนะ ดูสิ เห็นไหมฉันยัดมันเข้าปากไปเกือบครึ่งแล้ว ทำได้ไม่เลวเลย และมันหมดแล้วล่ะ เหลือเพียงความทรงจำอันแสนหวาน เออที่จริงเธอยังลืมเกี่ยวกับอีกชิ้นหนึ่งนะ อ่ะฉันเพิ่งเป่าลูกโป่งใหญ่ไปอะ และตอนนี้หมากฝรั่งเต็มหน้าเธอเลย ฉันควรทำความสะอาดให้เรียบร้อย โทษทีแต่ฉันต้องทิ้งมันไปให้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันคิดว่ามีคนขโมยหมากฝรั่งของฉันล่ะ โมนิก้า หลักฐานแสดงไปถึงเธอนะ ทำไมเธอถึงชอบขโมยอาหารของฉันล่ะ ฉันต้องมัดเธอไว้มันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก ฉันคิดว่า challenge ของเรากำลังไปได้สวยเลย ฉันชอบทุกอย่างเลยนะ แล้วเธอล่ะ เธออยากกินมันฝรั่งสักหน่อยมะ รู้แล้วไม่อยากสินะ งั้นฉันจัดการเอง ฉันบอกได้เพียงว่ามันอร่อยมาก เจส เธอไม่ต้องเป่าลูกโป่งหรอกนะ เธอไม่เก่งเรื่องนี้อ๋อไม่นะ โมนิก้าอยู่ในลูกโป่งแล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะพูดถูกนะ เอาฉันออกไปที ฉันกลัวพื้นที่แคบ ฮะก็ยังชั่ว ฉันคิดว่าฉันติดอยู่กับพื้นละ แต่ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่สุด เจส เธอเป็นไงบ้าง ฉันไม่รู้ว่าเธอหัวเราะอะไร ฉันไม่เห็นมีความสุขเลยอะ แต่มันดูตลกดีนี่ ว้าว นูเทลล่าถังใหญ่ ฉันมีความสุขจัง มาดูกันว่าฉันได้อะไรบ้าง หมากฝรั่งเยอะมากเลย นี่สิของขวัญที่แท้จริง ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ลองนะ ดูนี่สิโมนิก้า เธอสามารถจมลงไปข้างในได้เลยนะ ไม่รู้สิ ฉันไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับนูเทลล่า มันเป็นช็อกโกแลตที่สุดยอดมากเลยนะ ฉันอยากจะว่ายน้ำในนั้นเลย มันดูน่ากินเวอร์ ฉันเดาว่าพวกเขาไม่ได้ให้ช้อนมาด้วย งั้นฉันจะกินด้วยอะไรล่ะ คงต้องใช้มือสินะ แต่ก็นะนี่มันดีที่สุดแล้ว มันอร่อยมากเมื่อกินแบบนี้ ฉันชอบเลียของอร่อยจากเนื้อของฉัน โอ้แล้วก็ไม่สะอาดสุดๆเลย เธอแค่อิจฉาฉันนะพูดมาเถอะ ฮะนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันห้ามตัวเองไม่ได้แล้ว ฉันอยากลองกินจากถังซะเลย โมนิก้าเธอทำอย่างนั้นได้ยังไง ตอนนี้ฉันมีช็อกโกแลตเต็มหน้าเลยอะ ไม่เต็มสักหน่อย เอาเท่านี้ก็เรียบร้อย ฉันหวังว่านี่จะเพียงพอที่จะหยุดเธอไม่ให้ยุ่งกับของของฉันนะ เธอวาดหนวดให้ฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ใช่แมวนะ เป็นไอเดีย ฉันมีความคิดอะไรที่ดีๆแล้วล่ะ ฉันนึกถึงสิ่งที่ใช้แทนช้อนได้แล้ว ฉันคิดว่ามันจะสะดวกได้กินแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอทำอะไรนะ เธอจะไปไหนนะ ฉันต้องการตู้เย็นนะ ฉันอยากทำไอศครีมรสช็อกโกแลตละ ฉันจะทิ้งมันไว้สักพักในนี้ ฉันหวังว่าแผนของฉันจะได้ผลนะ ต้องอดทนรอสักหน่อย แล้วก็ตั้งเวลาไว้ โอ้ว้าวเวลาผ่านไปเร็วมาก งั้นก็ถึงเวลาแล้ว เพราะงั้นฉันจะเอาไอศครีมออกมา ดูเหมือนว่ามันแข็งได้ที่แล้วล่ะ นี่แหละที่ฉันต้องการ ให้ฉันดูสิว่าเธอทำอะไรมา เธอต้องอดทนสักนิดนะ ดูสิ มันกำลังออกมาแล้ว นี่คือไอศครีมแท่งรสช็อกโกแลตของฉัน ฉันคิดว่ามันคือผลงานชิ้นเอกของฉันเลย โอ้และรสชาตินี้ โอ้ เป็นแผนที่เจ๋งมาก เยี่ยมไปเลย ฉันมีความสุขมากเลย ฉันก็อยากเลียด้วยอะ และมันอร่อยจริงๆด้วย เธอกำลังทำอะไรนะเจส นี่มันไอศครีมของฉันนะ ฉันก็แค่อยากลองสักหน่อยนะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่สักหน่อย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหยุดมัน น่าเสียดายที่มีเหลือน้อยแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะกินให้หมดเลยในครั้งเดียว ฉันไม่ต้องการไม้อีกแล้วล่ะ อย่าทิ้งกันการสิ ตอนนี้เธอเสร็จแล้ว งั้นก็ตาฉันบ้าง ไปกันเลย ฉันคิดว่ามันต้องทั้งอร่อยและก็สนุกแน่นอน ฉันจะเริ่มเคี้ยวหมากฝรั่งเลยแบบนี้ เธอสามารถขอความช่วยเหลือจากฉันได้ตลอดเวลานะ ฉันอยู่ตรงนี้ ไม่ละ ฉันไม่เคยสงสัยในความสามารถของตัวเองเลย ฉันมั่นใจว่าฉันรับมือได้ สิ่งที่สำคัญคือไม่ต้องรีบไปไหน ก็แค่สนุกกับชีวิต ฉันเริ่มที่จะชอบรสชาติของมันมากแล้วล่ะ ฉันชอบมันจังเลย แต่ตอนนี้ขากรรไกรของฉันเริ่มเมื่อยซะแล้วสิ ฉันไม่เห็นว่าเธอขว้างขยะทั้งหมดมาที่ฉันน่ะ โทษทีฉันไม่ได้สังเกตนะ เดี๋ยวฉันทำความสะอาดให้นะ รอแป๊บ เธอแค่ต้องเป่ามันทิ้งไปด้วยไดร์เป่าผมไงไม่เห็นยุ่งยาก โอ้รู้สึกดีจังเลย ผมของฉันปลิวไสวสวยงามไปกับสายลม เห็นมะ ฉันบอกแล้วไม่มีปัญหานะ แล้วจะเป็นยังไงถ้าฉันใช้ไดร์เป่าผมเป่าหมากฝรั่งชิ้นใหญ่อันนี้ล่ะ เป็นวิธีที่น่าสนใจมาก งั้นก็ลองดู ฉันทำได้แล้วโมนิก้า เธอเห็นมะ โอ้ว้าว ดูสิหมากฝรั่งของฉันใหญ่ขนาดไหน แล้วเธอจะกินยังไงล่ะ ฉันคิดเอาไว้แล้วล่ะ ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือจากเธอน่ะ เธอแค่ใส่หมากฝรั่งในปากของฉันผ่านกรวยนี่ โมนิก้าเธอทำได้ดีมากเลยลุยเลย เรียบร้อยหมากฝรั่งหมดแล้ว ฉันรู้สึกแปลกๆอะเธอรู้สึกเหมือนถูกระเบิดจากภายในสู่ภายนอกสินะอ่าฮะเราได้ลูกโป่งแล้วนี่ เจส พวกเราทุกคนเต็มไปด้วยหมากฝรั่งเลย โอ้โทษที ไม่ได้ตั้งใจนะ